สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีสวนทุเรียนใกล้ตัวเมืองจันท์เนี่ยสิบหกไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบแปดตารางวาของตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับเป็นสวนทุเรียนติดถนนคอนกรีตเนี่ยหน้ากว้างสี่ร้อยเมตรนะฮะไฟฟ้าสามเฟสก็ติดด้วยนะครับนะวันนี้สวนทุเรียนของเรานั้นนะครับมีทุเรียนสี่ร้อยต้นเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะฮะ สามถึงห้า ปีเนี่ยสามร้อยเก้าสิบต้นที่เหลือเป็นพวงมณีและกระดุมเนี่ยสิบกว่าต้นครับตอนนี้ทุเรียนเนี่ยก็เริ่มที่จะติดดอกออกผลให้ผลผลิตแล้วนะครับที่ดินของเรานั้นเป็นโฉนดนสสี่จโฉนดครุฑแดงนะฮะซื้อขายถ่ายโอนก็ทันทีเลยนะครับแหล่งน้ำดีนะครับมีบ่อบกอยู่หนึ่งลูกนะครับมีบ่อบาดาลน้ำลึกครับ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะฮะอีกหนึ่งลูกนะครับ ที่ดินของเราอยู่ใจกลางชุมชนนะครับนะไม่เปลี่ยวเลยมีเพื่อนบ้านนะครับมีบ้านพักอาศัยอยู่หนึ่งหลังนะครับนะสามารถอยู่อาศัยได้เลยนะมีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลังนะครับรูปลักษณะที่ดินนะครับเป็นที่ดินเป็นรูปลักษณะเนินหลังเต่าวิวสวยเห็นวิวเขานะครับอากาศดีนะห่างตัวเมืองจันทร์เนี่ยแค่แปดกิโลเมตรนะครับวันนี้โฉนดนสสี่จนะฮะสิบหกไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบแปดตารางวานั้นนะฮะ เราเปิดทำการขายกันอยู่ที่นะครับไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้นะฮะถ้าทุกคนสนใจนะครับโทรหาเราครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า Lenthidin Channel